กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมาพบพ่อกับสาวเอื้องพาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากินตำซั่วกุ้งสะดุ้งจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าเผ็ดๆแซ่บๆน้ำปลาร้านัวๆเลยจ้า มาจ้าพี่น้องทั้งทางไทยทั้งสปปลาวทั้งต่างประเทศ Everybody on the world come to eat with me มาเด้อจ้าพี่น้องจ้ามาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า เผ็ดๆแซ่บๆนัวๆเลยจ้าตำซั่ว กุ้งสะดุ้งจ้าน้ำปลาร้านัวๆ ผักหลายคือเก่าพี่น้องจ้ามาจ้า บ่เว้าหลายเส้นมันจะอืด <laughs> มาแซ่บๆกับสาวเอื้องเด้อจ้า ก่อนอื่นสาวเอื้องกับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe สาวเอื้องนำแน่เด้อจ้ากับขอบคุณมากๆนะคะ มาจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> ลืม เสียงลูกสาว อืม อืม หิว จึงกระปุ่น เหนียวเหนียวนุ่มๆยาวๆเลยพี่น้องอุ้ย อืม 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 <coughs> กุ้งเด้งๆพี่น้อง อืม ผักเคียงเคียงสาวเอืองก็มีผักสลัดแล้วก็แรดดิชนะคะแล้วก็มี อืมผักสะเดาฝรั่งสาวเอืองไปเก็บมาจ้ะ ขมนะจ้านี่ เป็นยาระบายอ่อนๆ อืม ห่วย อืม มีกะหล่ำมีสลัดคอสด้วยจ้าพี่น้องจ้า อืม นัว อืม อืม แซ่บหลายมันเด้อพี่น้องจ้า <laughs> ผักบังหน้า <laughs> กินบ่ค่อยถนัด สาวเอื้องกินเทื่อแรกเมื่อวานจ้ะเอามาออม แทนใบขี้เหล็กแซ่บๆจ้ะ เดี๋ยวจะลองกินสดเบิ่งครั้งแรก ออมใส่หมูสามชั้นเมื่อวานจ้ะ อืม ขม อื้อหือ ขมอีหลี อืม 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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง อืม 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 โอ้ยเผ็ดเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อืม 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 เผ็ดแห้งพี่น้อง อืม อิ่มแล้วจ้าพี่น้องจ้าเมิดแล้วจ้าเหลือแต่มะเขือเทศกับมะนาวเนาะจ้า <laughs> แซ่บหลาย <laughs> บ๊ายบายนะจ้าสาวเอื้องก็ฝากกดไลค์อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมติดตามให้สาวเอื้องนำแน่นะจ้ากลับขอบคุณมากๆนะคะทุกไลค์ทุกวิวนะคะบ๊ายบายจ้าพบกันคลิปหน้าจ้า